ผัวน่ะจุดธูปไว้หลดผัวจุดธูปไว้เลย ธูปถ่ายไว้เลย
หากล้องบ่ถึก
ปักเลยพอปักเลย ปักตรงกลางนั่นแหละ บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง จุดไหมจุดไหมจุดให้หมดก่อนอย่างน้อยๆให้จุดให้ติดก่อน จุดให้ติดก่อนถ้ามันติดไปแล้วก็ผ่านไป บ่เป็นหยังดอกเทียนหน่อยบ่เป็นหยังเทียนรูปสี ขออนุญาตบาคำจุดเทียนจากหาหน้าที่เนี่ยพอเอ้ยลงพอไพ่เอ้ย ตรงไหนที่เราจุดติดผ่านแล้วก็ขอให้มันผ่านไป ดูเทวดาจะมากี่องค์วันนี้ เอาละเอาละพอเอาละถือว่าติดแล้ว มาบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังไปนั่งที่ได้แล้วนะ พนมมือไหวเด้อ สาธุสาธุสาธุนะโมตัสสะแก้วอุอะเป็นทีเพิงพันเตไหมเพิงเจ้าคุณแก้วหน่วยสามขอให้เวลาหายกว่านี้เสียให้หลีอย่าได้มาอยู่ข้างขิ้งแก้วดังใด อันว่าต้นตัวเจ้าเป็นสามดวงประทีปจิตใจ สังฆังอภิปูชยา มา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธบูชาครูธรรมบูชาครูสังฆบูชาครูพุทธบูชาคุณธรรมธรรมบูชาคุณธรรมสังฆบูชาคุณธรรมวันทิตวาสัพพพุทธานังสัพพคุณมเหสินังปาเทจะอาจาริยสัพพทังมัคคานาทัสนังภูมิเมสุเจวะสเคสุพระมะเทเวมหิติเกกาหามิปิภริกมังสัทธายะพุทธศาสเนสัพเพปิอันตรายะเมมาเหสุงตัสสเตสสาสิทธิกิจจังสิทธิกมังสัพพสิทธิภวันตุเมพุทธคารวตาธรรมคารวตาสังฆคารวตาบิดามารดาคารวตาอาจาริยาคารวตาพุทธังอาราธนานังธัมมังอาราธนานังสังฆังอาราธนานังพุทธังปสิทธิเมธัมมังปสิทธิเมสังฆังปสิทธิเมพุทโธธัมโมสังโฆสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิการิยายะตถาคโตสิทธิเตโชชะโยนิจังสิทธิลาโภนิรันตรัง สิทธิพุทธังสิทธิธัมมังสิทธิสังฆังสารพัดสิทธิภวันตุเมอางาสาสิทธิลาโภมหาโภโคมหาเตโชมหาปัญโยปิโยนาคะคันธปริตังปิยังมะมะนะชาริติ สา มันตาจักวาเรสุงอัตรกจันตุเทวตา สาธัมมังมุนิราชาสาสุนันตุสักขโมกทัง สาเคกาเมจารูเปสิริสิขรตเตจันตริเควิมาเน ทิเประเตจักขเมตรุวนคาเนขิหวัตุมหิเกเต ภูมาจยันตุเทวาจรทรสเมยกะคันทัพพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิรวรวจนังสาทโวเมสุนันตุ พุทธทัสนกาโลอายัมปทันตา ธัมมสวนกาโลอายัมปทันตาสังฆปายโรปัสนกาโล อายัมปทัน ตา สาธุสาธุสาธุ10 นิ้วของข้าพระพุทธเจ้าพราหมณ์เทพชยาประพุทธธรรมจะขอกราบไหว้วันทานมัสการขอสรรเสริญและอัญเชิญคุณพระบิดา21คุณพระมารดา12คุณพระโพธิ์ศพ39คุณพระพุทธเจ้า56คุณพระธรรมเจ้า38คุณพระสงฆ์เจ้า14คุณครูอาจารย์10คุณพระกรรมฐาน8คุณพระคงคา2คุณธรณี21คุณไฟ6คุณลม7คุณอากาศ10คุณอักษร41คุณอักขระ 33คุณนิสวาคุณอัศวาคุณปัสสวาคุณแก้วทั้ง3ประการคุณศีล5คุณศีล8คุณศีล10คุณศีล227คุณพระปัญญายาณคุณพระโสดาคุณพระสกิทาคาคุณพระอนาคาคุณพระอรหันตาคุณพระมรรคสี่คุณผลสี่คุณเป็นหนึ่งจึงมาเป็นเก้าคุณพระนวโลกุตระธรรมเดชะข้าได้เราเรียนศิลปศาสตร์วิชาการใดๆขอจงประสิทธิ์คุณพระอาทิตย์6คุณพระจันทร์15คุณพระอังคาร8คุณพระพุธ17คุณพระฤหัสบดี19คุณพระศุกร์21คุณพระเสาร์10คุณพระราหู12คุณพระเกศ9คุณท้าวเวสสรเดชคุณพระนเรศคุณพระนารายณ์คุณพระอินทร์พระพรหมพระยมพระการพระโลกบาลทั้งสี่คุณพระมาตุลีและพระภูมิเจ้าที่เจ้ากรุงพาดีพินิจลบแก่ฝูงชนที่มาสร้างส่วนพระบารมีขอให้จำเริญสวัสดีคุณพรหมวิหารสี่เป็นที่เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาคุณพระคาถาประการคุณครูภายนอกคุณครูภายในคุณพระฤาษีตาวัวพระฤาษีตาไฟพระฤาษีแต่ภพพระฤาษีสวนพระฤาษีกระปาคุณพระฤาษีนารอดพระฤาษีนารายณ์พระฤาษีปรยโกฏคุณพระฤาษีพุทธมงคลพระฤาษีสิงหนาบทคุณพระฤาษีจักรพันคีรีคุณพระฤาษีมุนีบทขอจงมาเป็นประธานข้าพระเจ้าจะทำการสิ่งใดขอจงประสิทธิ์ขอคุณพระพุทธคุณังพระธรรมคุณังพระสังฆคุณังคุณพระพุทธคุณพวงจงประสิทธิ์แก่ตัวของข้าพระพุทธเจ้าพราหมณ์เทพชยพุทธรรมสิทธิจิตจังสิทธิกัมมังสิทธิการิยายัตถากโตสิทธิเตโชสิทธิวโยสิทธิอาโปสิทธิปฐวีสิทธิบิดาสิทธิมารดาสิทธิครูอาจารย์สิทธิอิศวรสิทธิอินทาสิทธินาราสิทธิเทวาสิทธิราชาสิทธิพุทธาสิทธิธรรมาสิทธิสังฆาสิทธิอัตถอรหันตรังมุทายะมะอาอุสสุปัญจพุทธานมามิหัง พุทธังอุทิตวาข้าพเจ้าไว้และซึ่งพระพุทธคุณัง ธัมมังอุทิตวาข้าพเจ้าไว้และซึ่งพระธรรมคุณังสังฆังอุทิตวาข้าพเจ้าไว้และซึ่งพระสังฆคุณังอันหนึ่งข้าพระพุทธเจ้าพราหมณ์เทพชยาพระพุทธธรรมขออาราธนาคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสงฆ์เจ้าอีกทั้งคุณพระบิดามารดาคุณครูอุปัชฌายะอาจารย์พระฤาษีนารอดพระฤาษีนารายณ์พระฤาษีตาวัวพระฤาษีตาไฟพระฤาษีแต่ภพพระฤาษีสวนพระฤาษีกัตปะคุณพระฤาษีพระปัจจุกันอีกทั้งคุณครูพระครูดาบทอีกทั้งนักพลและนักศิษย์วิทยาธรอีกทั้งพระนางแม่ธรณีแม่พระเพิงแม่พระพายแม่พระประสงค์พระอิศวรผู้เป็นเจ้าฟ้าเธอจึงเสด็จมาประสิทธิพระพรใจให้แก่ข้าพเจ้าข้าพระเจ้าจะขอเชิญพระมหาเทพเทวาธิเทวะทั้งหลายทั่วพื้นปัตตภีดลพระฤาษีทั้ง108ท่านตนมาบันดาลดลด้วยสัพพพิธิวิทยาพระครูภาพระครูเท่าครูพักรักจำและอักษรสถาพรกรรมสิทธิให้แก่ข้าพระพุทธเจ้าพราหมณ์เทพชยาพระพุทธธรรมในการระบัดนี้ด้วยเถิดสาธุอิติปิโสภควาข้าพระเจ้าขอเชิญองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาอยู่เหนือเกล้าเหนือผมขออัญเชิญพระพรหมเสด็จไปอยู่เบื้องบ่าซ้ายขออัญเชิญพระนารายณ์เสด็จไปอยู่เบื้องบ่าขวาขอเชิญพระนางคงคาเสด็จมาเป็นลำลายขออัญเชิญพระพายเสด็จมาเป็นลมปากขออัญเชิญปู่พญานาคเสด็จมาเป็นสร้อยสังวานขออัญเชิญพระการเสด็จมาเป็นดวงใจข้าพระพุทธเจ้าจะทำการสิ่งใดเมื่อใดพูดใดภายใดอย่าได้มาเบียดเบียนบีทาอย่าได้มาประมาทพลาดพลั้งขออัญเชิญคุณครูตัวหลังเดชะคุณครูที่บ่ายเดินลำคุณครูอยู่ในถ้ำขอให้ท่านจงมาอวยพรใจให้แก่ข้าพระพุทธเจ้าพราหมณ์เทพชยาพระพุทธธรรมพุทธังประสิทธิมหาประสิทธิธัมมังประสิทธิมหาประสิทธิสังฆังประสิทธิมหาประสิทธิอิทธิฤทธิอิทธิฤทธังอิทธิประสิทธิพระวันตุเต ประโคมพระชักเลย เฮติปิโสภควา สิบนิ้วของข้าพเจ้าจะยอยกขึ้นนมัสการต่อคุณพระพุทธคุณังพระธรรมคุณังพระสังฆคุณังพระศรีรัตนตรัยแก้วพระครูอุปัชฌายอาจารย์เดชะบรมโพธิสมภารมาอยู่เหนือเกศเก้าเกศา ของข้าพเจ้าผู้จัดตั้งนมัสการข้าจะขออัญเชิญพระพุทธองค์ผู้ทรงพระสูตรพระวินัยพระอภิธรรมพระธรรมขันธ์พระธรรมมูล 84,000 พระธรรมขันธ์และพระปิฎกกันไตรข้าจะขออัญเชิญพระเตมีใบพระเจ้าฟ้ามหาชนกพระโมสถและพระพุทธสิหิงค์ข้าจะขออัญเชิญพระอินทร์พระพรหมพระยมกาลพระโมคคัลลาธิยานพระสารีบุตรข้าจะขออัญเชิญพระโกกุสันโธปโกนาคามโนปะกสโปปะโคตมโน พระสากยมุนีพระอริยโคตมะข้าจะขออัญเชิญพระบรมพนารอดยอดพระตันหังอัตตะอรหันตังสัมมาสัมโพธิญาณข้าจะขออัญเชิญพระสุวรรณสามปีตาอันเป็นสาลอาพระมุนีนาศาสดาพญาธรรมิกราชพระศรีอริยเมตรีข้าจะขออัญเชิญพระมหาฤาษี 84,000 องค์อันเที่ยวจงกรมอยู่ในป่าหิมพานต์ข้าจะขออัญเชิญประธานพุทธดาบส 80,000 พระองค์อันนั่งสมาธิภาวนาสู่ในธรรมคูหาสวรรค์ข้าจะขออัญเชิญพระไตรสรณคมพระสุวรรณเสนพระสุเมนราชพระธาตุเกศแก้วจุลมณีข้าจะขออัญเชิญพระปัจเจกาพุทธิท้าวศรีสุโธทนะและพระนางสิริมหามายาอันเป็นบิดามารดาของพระองค์ทรงพระนามว่าศรีธาตุชาติอันเป็นที่สุดข้าจะขอเชิญพระสยามเทวาธิราชปารัตนโกสินทร์ข้าจะขออัญเชิญพระมหามุนีรัตนแก้วมรกตทรงปฏิปกรณ์บวรสถิตวัดศรีรัตนศาสดารามข้าจะขออัญเชิญหลวงพ่อโสธรวลารามมหาวิหารฉะเชิงเทราข้าจะขออัญเชิญเอาหลวงพ่อพระพุทธชินราชพระชมมาองอาจคู่เมืองพิษณุโลกข้าจะขออัญเชิญเอาหลวงพ่อพระสุขพระเสริมพระใสและหลวงพ่อองค์ตื้ออันคู่เมืองหนองคายข้าจะขออัญเชิญเอาหลวงพ่อนาคอันคู่เมืองอุดรตลอดทั้งมวลเริ่มต้นด้วยท้าววิษณกรรมจอมปราชญ์ตนวิเศษตลอดถึงองค์ปู่พญานาคศรีสุโธย่าศรีปทุมมาปู่สัตนคราชปู่สัตทนาคปู่อนันตนาคราชปู่นาคายานาคีตลอดถึงปู่พญานาคมุจลินปู่นาคดำปู่นาคคำทั้งหลายจงแผ่อำนาจกระแสความศักดิ์สิทธิ์เสด็จมาเป็นประธานในพิธีในวันนี้ณสถานที่แห่งนี้คือบริษัทเฮงรุ่งเรือง59อันการนำโดยของคุณสงวนสินทุโพธและนางประหยัดสินทุโพธที่บ้านเลขที่194หมู่4ตำบลสำราญอำเภอสามชัยจังหวัดกาฬสินธุ์ ได้เป็นเจ้าภาพทำพิธีบวงสรวงในวันนี้พวกข้าพเจ้าจะประกอบพิธีขอให้เกิดความศักดิ์สิทธิ์ณสถานที่แห่งนี้ณบ้านเลขที่194หมู่4ตำบลสำราญอำเภอสามชัยจังหวัดกาฬสินธุ์อันมีนายสงวนสินธุโพธและนางประหยัดสินธุโพธและบริษัทเฮงรุ่งเรือง59จำกัดขอให้สำเร็จรุ่งเรืองพอดีอย่าได้มีอันตรายมาแผ่วพานในเขตพระธรณีสารที่ข้าพเจ้าได้กระทำพิธีกรรมตามคติประเพณีบรรพไสยจารีตโบราณขอให้บริษัทเฮงรุ่งเรือง59ไอการนำของ